ติดเลย ติด มันติด มันติดนี่
นี่ต้นไม้แล้ว น้ำหนักมันไม่ได้เดี๋ยวมันคาติดลูก
มันติดนี่ มันติดนี่ ติดเท่าติด
ดันลูก
ติดท่อ ติดท่อนี่
ไม่เป็นไรเราแม่ไม่แจ้ง
พอตรงนี้เป็นแอ่งเลยนะ
มันนี่ ท่อนี่ท่อนี่ท่อน้ำ ท่อรอดมันนี่สองท่อ รถลังข้างบ้านครับ ดูรถ รถพ่วง ลงข้างทาง นาบนี่เลย
ปกติถึงแม่เจ้ามาเราเป็นตัวลูกทางแม่มา
จังไหนมาไหนขึ้นลงเป็นไง
รถ เบรก กันกระทันหันสิครับมันสิเลี้ยวเขานี่สองคันพุ่นล่ะ
เออที่เรือนี่วะ
ครับ
เขาเขาเดียวเขาเขาเบรกกัน
มันมีหกคันหนึ่งกี่เลี้ยวไปอัพแล้วก็มีหกล้อน้ำก้นครับ
อ๋อ
แล้วนี่ผมก็มา ผมเบรกบ่ทันที่
คันนี้ก็มาทางตรง
ผมก็เลยหักออก
วันนี้แซงกัน
หักออก ไปเลยเต้นไปนี่
ครับ
หายไปได้ดอกเจ้า
ติดต่อรถอีกดึงนะบ่
ล้อรถไหนครับ
บ่รถดึงติดต่ออะไร
เจ้ากิ่งไม้ว่างก่อนง่าย
บ่ไอ หารถดึงได้บ่
หาเราดึงตัวแม่เนี่ย
รถไอ้
หารถมาดึงแล้วครับ
หาเรามาดึงให้เราเนี่ย
รถไอ้ร้านหรือวัสดุไอ้รถคันนี้ไง ลองไปติดต่อ รถ รถไอ้ร้านเย็บผ้าปะนะ
บอส ถ้ารถมันนี่
จ้างปะนะ
เขาไม่ค่อยมาง่ายแล้วจังหนึ่งเดี๋ยวเขามาลากให้อยู่แล้วมีรถขาจรลากอยู่
มันติดหมุงทองมัน มัวหนานะ
แต่ดึงลูกแม่มันจะเบียดมานี่เลยดึงตัวลูกกลับขึ้นแล้ว ให้ลูกพี่บริหารให้ น่า เจ้าบอกเรา เรามีสาขาอยู่ หาเราดึงให้เราเนี่ย
ยืใส่รถยืใส่มาใส่ รถยืใส่
อยู่คูเมืองครับ
คูเมือง มันมีรถเจ้าหนึ่งเยอะ ไอ้เขตนี่แหละเขตไอ้ยัง เขตเขตตรงว่ารถดึงรถลากแต่บ้านไกลกว่านะ
แบบเมื่อกี้ใช่ไหมพี่
ครับสวัสดี
เมื่อกี้ใช่ไหม
แต่เห็นก็เห็นคนแต่ผมขี่ตามมา ตามมาเห็น ปิกอัพมันจะเลี้ยวเข้านี่แล้วหกล้อมันก็ต้องจอดไอ้ทางนี้ก็จะชนมันก็
บางปีไปไงเห็นหนึ่งในรถ
เบรกยาว
รถพาทางตรง รถคันหนึ่งไปออกจากหนองไผ่นะรถจันทร์รถกระบะ รถไอ้
มันต้อง
อีซูไอ้ บางปีไปสี่สามมังกรารถมาทางตรงไอ้
ออกจากไหนหนองไผ่เนี่ย
รถ
มีรถออกจากหนองไผ่เนี่ย
รถหนองไผ่มารถกระบะไอ้บางปีไม่นะ
อ๋อเขาเขาไม่ได้พูดเพลงใหม่เขาพูดถึงตอนนี้
กระบะ
ต้องต้องถามเจ้าของเขา
เมื่อกี้มีรถแบบไหน
รถกระบะครับเป็นกระบะตู้สีขาวครับ
จะออกมาจาก
จะเลี้ยวเข้าไปนี่ครับแล้วก็มีหกล้อตามตูดมาครับมันเบรกกระชั้นชิดเลยครับ
เดี๋ยวครับวันนี้ หกล้อตามตูดรถ
ผม ตามตูดรถกระบะครับ
หักหักลบ
โอ้ทั้งหมดสามคัน
คน คันนี้หักลบ
แล้วผมก็มาทางตรง
รถสิบล้อเขาจะเลี้ยวรถหกล้อก็จะชะลอไปกัน
มันเบรก ครับ
อืมโอเค
ผม ตามเขาเบรกแบบกระชั้นชิดเลยครับ
มาเร็วอ่ะ
ถ้าไม่งั้น
มาเร็วอ่ะ
อันไหนครับ
เล่นเร็วอ่ะมา
ผมอ่ะ
อ่า
ผมก็แล่นมาหกสิบกว่า
หก
ถ้า
เจ็ดสิบ
สิบกว่า
ไม่งั้นถ้าไม่งั้นก็ใส่ตูดเลยแหละถ้าไม่เบรก
ครับถ้าผมไม่หักผมก็
ออกไม่ทัน
นี่ต้องดูรอยเบรกแสดงว่ามีไหวพริบดีต้องเบรกมาจากไกลอะเนาะ
ตามทันรถ ผมเบรกมานู่นตั้งไกลยังไม่อยู่เลย
คือไปอยู่อ่ะ
เบรกจนปัดออกลง
โทรหาเจ้าแกยัง
แตกแล้ว
โทรแล้วครับยังไม่โทรกลับเลยครับ
ของของบริษัทอะไร
พีพีครับ
อ๋อของ
เคส
ซอไง
ครับของซอครับ
อ้าวโทษโทษ
รถนี้ เดินไปรถไอ้เนี่ย
เดี๋ยวโทรหา
ดึงได้ปะรถไอ้วัสดุเนี่ยรถข้างในนะ
เดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหาซอก่อน
รถไอ้ตักดินเนี่ยดึงได้ปะ
มีเบอร์ หืม
รถไอ้
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
วัสดุเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยเบอร์หายนี่บ่
ร้านยังเสื้อร้านยัง
พีพีพืชผลเบอร์ซอเนี่ย
พี่พี่เพื่อน
ครับ
ขอขอใหม่สิ ทำน่าจะทำเบอร์หายปะ
เอาเบอร์
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ศูนย์ มีแต่ไลน์แกบ่อย
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
บางทีแกไม่ค่อยรับไลน์
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง
ห้าหกหนึ่งเจ็ดครับ
ห้า หกหนึ่งเจ็ดอ่ะตอนนี้มาวิ่งมันแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อเพิ่งออกมา
ไปไปใช้มานี่
ไปสงวนวงทางไปโชคชัยนะครับ
อ๋อไกลเลยเนี่ย โคราชเนี่ย
สายสายไม่ว่าง สายสายไม่ว่าง คนป้ายน้องเลยนะ คนจังหวะ มันไม่ได้ทำ รถเดี๋ยว เราของงานก็งอมันก็ไม่หักเลย
ตกลงไปมันหยุดเลยว่ารถ
ไหนครับ
พอลงลงแล้วมันหยุดเลยว่ะเรือเบรก
ครับครับ
ผมเบรกมาถ้าพุ่นน่ะผมก็เบรกซอยไว้มันเลยถ้าฉันก็ไปไกลกัน
อ๋อ ตกแล้วก็หลุดลงเลยหยุดเลย
ครับ ตกแล้วมันก็อยู่เลย
คือขวดไปเลยนะ
หัวตัวแม่มันเบี่ยงมาสิเด้
อ๋อ ไป
สวัสดีครับซอครับ ผมหมวดหมวดส้มเนอะ เออพอดีเนี่ยลูกน้องที่ว่ารถขี่รถตามรถเขาเลี้ยวแต่มันหักหลบลงข้างทางหัวขึ้นบันได รถติดเอ้าซอยังไม่รู้เนี่ย
ผมโทรหาหรอกเพิ่นบ่โทรมาจักเทื่อ
เออเนี่ยพอดีผมที่พอดีอยู่หน้าบ้านผมเนี่ย
รถ
ใช่รถพ่วงรถพ่วง
รถไอ้ป๊อปบอกรถคนขับชื่อป๊อปเลย
ใช่คันเขียวอ่ะ คนขับชื่อป๊อป อ่า ตอนนี้คนคนคนไม่เป็นไรหรอกครับรถก็ไม่
ไม่เป็นไรมากหรอกครับรถ
เออไม่เป็นไรมากครับพอดีมันรถมันจะเลี้ยวเข้าเข้าซอยฝั่งนึงมันมา
โชคดี
ตามหลังมามันเบรกกระทันหัน
เรื่อง
กระจกแตกอะไรแตกหมดแล้ว
บ่ครับโอเค
รถบ่เสียเท่าไหร่เนาะ
ลงทอวดีทอรามมันขามานะมันลงมาเลย ถ้าเป็นที่ไหลเลยล่ะ
แม่นอยู่
มันนี่หลุมรอลงหลุมมาเลย
ตอนแม่โคแล้วก็ดี
ถ้ามีรถลากก็น่าจะขึ้นได้ เพราะว่าหัว หัวลงไปเฉย
จอดได้
แม่โคได้เนี่ยมาดึงเอาเนี่ย
แต่มันสิดึงมันมันถ้าผมถอยมันสิขึ้นอยู่มันล้อมัน
เออมันจะขวางทางเขา
รถ รถไถได้ปะนะแห้งบ่
โอ้รถไถมาถึงดอกครับ ต้องรถใหญ่คือกัน
บ่บ่
แม่นต้องเอารถใหญ่คือกัน
รถไถวิ่งลากไม่ได้ดอก
นี่เด้บ่เอิ้นนี่คันนี่ รถพาดนี่เอิ้นแม่นนะ
เดี๋ยวมันมีหมู่มาน้ำคนอยู่
นี่เด้
อันนี้มาจากไหนเนี่ยครับ
มาจากตรงมันอยู่ทางคนคือไฟถึงวันวงนะครับ
โชคชัย
อ๋อสังวรพงศ์ บริษัทสังวรเบอร์อันนี้
บ่อันนี้พีพีครับ
พี่พี่ ร้านมันพี่พี่เป็นบ่ครับ เออเรียกมันว่า
อยู่
เรื่องนี้
ผมอย่างเจ๊บวย
โอ้เบรกก็เบรกก็โพดสองคันหน้า
เขาทำถนนน้ำคือ
ผมเบรกบ่ทันแล้ว
ครับ
อ่าเบรกมาแต่พูดน่ะ
หาหาที่มืดๆก่อน หาดูลายแกก่อน บีอยู่ลายแกบีอยู่
ของเจ๊บวย
ใช่
รถเจ๊บวย
โทรหาแกแล้วเมื่อกี้แกตกใจจะเอารถมาลาก
ครับ ผมมองมาในบ้านเอ้าเดินอะไรแล้วคือไปเอาหัวทิ่มไป <laughs> อันมาพอดี เขาเรียกว่าได้จอดนั่นเลย
หน้าบ้าน มองอะไรลองดูดิตรงข้ามทางเขานี่ บางปีห้าแปด รถกระบะบางย่างไปขนเครื่องเสียงไป ไปโคราชมา
อันนั้นรับใน
อ่า
อะไรอ๋อ
แล้วเอากลวยมาตั้งไว้
เอากล้วยมาตั้งตรงนี้
เอากลวยมาปิดไว้ เพราะว่ากลวยเทศบาลออกมา
แล้ว บันทึกชื่อใหม่ก่อน อันตราย
หวาดเสียวดีนะมันมันเลิกไปแล้วไอ้เฮ็ดทางอยู่นี่กองดินเนี่ยนี่ เพิ่งลานเมื่อวันเที่ยวัน
ไว้ตรงนี้มีบ่หรอเขาไว้บ่
บ่มีทั้งนี่กล้วย เนี่ยมัน
ยุบไว้เข้ามาอะไร
มันขี่รถไปเด้อ ขอขี่รถไปเลยมอไซค์
เดี๋ยวเทศบาล อันตราย
ขี่มอไซค์ไปเนี่ยมองนี่มองเฮ็ดทางนี่
เอาของเข้ามาเขายี่บ่าบ่ล่ะ
ขอ
แล้วเขายี่บ่า
มันมีตำรวจเป็นอย่างนั้น มีลายเนี่ยกล้วย
มีละมีละ ผมมีอะไรแกอยู่
บ่ไอเอากล้วยมาใส่ มันลำเยาหนังกล้วย เดี๋ยวตัวเสริมใช่ รถบรรทุกลงครับหน้าบ้านเลย หักรถรถตามคนมาสามคัน เบรกยาวอยู่นะเบรกมา ประมาณสิบกว่าเบรก แต่ว่ารถ คันหนึ่งเขาหนองไผ่รถกระบะ หักหลบเบรกแล้วหักหลบ เลยลงทางทางซ้าย หันหน้าไปทาง มาจากคูเมือง อย่าไปทางปาดคูเมือง เพิ่นเอารถมาบ่เอารถมาจากเพิ่นบ่
แกจะไปไม่รู้รู้ว่า แล้วต้องถามเดี๋ยวเดี๋ยวถามให้ก่อน ให้เรายืนมาดูให้ไหมไม่ว่าไง
มาคนเดียว
ครับ
ออกจากเพิ่นเสียงบ้อง จากโชคชัย
สี่โมงครับ สามโมงกว่านี่แหละ ลงของนอนสามโมงครึ่ง
ส่งยังอ่ะ
จะโทรหาใครอยู่
อืมส่งมัน
สายไม่ว่าง
มันแห้งบ่
ครับมันสดนี่แหละครับมันหัว
มันสด
มันสดไปส่งมาแล้ว
คือไปมาไกลเลย
อันใดครับ
คือไปส่งไกลเลย
เดี๋ยวเขาให้ไปพุ่น
บอกไก่นะ อยู่คูเมืองนี่
บ่จังหวัดอะไรไป
เขามีแต่ส่งพุ่นเบิดแล้วครับมันลาน เขาไปส่งสงวนวงเบิดครับ
หมอไอ้หมองนี่คือมีคนส่งเลย
โอ้ยฟองไอ้น้องแป้งไงนะเพชร
บ้านนี่
อันนี้
พารา
เขาเอาจะมันไหลครับหลาย
อ๋อ
มันเป็นมันของไอ้นั่น
อันนี้มันหนึ่ง
มันลาน
มันลาน
มันลั่น
เหมือนวงก็รับซื้อมันลาน
บ่เข้าใจมันหมายถึงอะไรมันลั่น
ให้ เกินเกตราคาเลย
แบบมันลานแบบมันรวมกันไหมครับ
อ๋อมันลม
รวม
ลมปิด
ครับต้องไปขายพุ่น
อ๋อ
ว่าอยู่นี่เขาบ่ค่อยเอาได้เปอร์เซ็นต์น้อยมันถือ
โลเท่าไหร่ยน
มันไปขายอยู่พุ่นก็ได้สองบาท
สองบาท เนื้อไว้
ครับซอครับเออต้องให้ร้อยเวรมาดูไหม เพราะว่าเขาชน ไม่ต้องก็ได้เนาะแต่ชนป้ายของของทางหลวงก็ไม่เคลียร์กันเองนะ โอเคก็ไม่ต้องเอาร้อยเวรมาดู ร้อยเวรมาดูก็ดูแค่ก็แค่ที่เสียหายของอะไรนะของ
ไปไป
ป้ายทางหลวง
ไปห้ามแซง
เดี๋ยวจัดการเองได้ไม่เป็นไร
ไป เขตโรงเรียน
โอเค แล้วซอก็ไปติดต่อกับนั่นเองเนาะ อ่าให้ให้บิ๊กบิ๊กเขาคุยกันได้ ลองลองดูพี่นาดูดีครับว่าเป็นยังไง เป็นเขตเขตโรงเรียนลดความเร็ว ใช่ ป้ายป้ายผมถ่ายให้ดู ดีนะไม่ชนต้นไม้ใหญ่เฉียดต้นไม้ใหญ่นิดนึง เอาทุกไปต้นไม้
โชคดีเกือบเกือบล้ม
ป่าเล็ก โอ้
ต้นหว่าไปเลย เกือบไปแล้วมาแล้วตำรวจ
ครับครับ พอดีผมอยู่บ้านบ้านอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละ โอเค
มาแล้วโทรหาก็มาไว้
ไปนะ ผมได้ยินเสียง มีแม่บ้านเรียกพอดีผมอยู่บ้าน
ตำรวจมาพอดีครับ ไปที่รายงานมาไปเลย ที่ประเดชไปเลยนะ สามเมื่อที่แล้วแดดไหลเนี่ย
ไม่มีอะไรเนาะ
นี่ครับแค่ดึงเงินดึงรถกัน
โอ้
ท่อพอดีส่งท่อลงท่อพอดีนะ
โอ้เดี๋ยวนะมันมันมีป้ายอยู่ให้ให้เขาเขา
ลมท่อพอดีมันลงน่ะท่อข้ามน้ำท่อรอดน้ำ
ให้ไม่ลง
เนี่ยก็พ่อแก่เขาวางมา
เรากำลังมา
ใช่
เอาดูสะพานเอาพี่เอาโทรศัพท์ป้ามาเลย ตอนนี้เขาดูได้อยู่ใช่ไหม
เป็นผู้การบอก ผู้การเอ้ยผู้การอะไรนะผู้การสุรินทร์เหรอ ผู้การตุ้มอ่ะ อืม
ผู้เมืองวะ
การตุ้มผู้การผู้ขับการสุรินทร์
เห็นตอนที่เป็นผู้การ
เอารถไปให้คน
ได้ครับ
เอารถไปให้คน
คนเดียวครับ
คนไหนโชเฟอร์
ครับ
อ๋อ เอาแบบขี่มา ครับ
เดี๋ยว
มีคันคันเลี้ยวจะเข้านี้ หกล้อตามตูด อันนี้ตามมาเบรกไม่ทันก็เลยก็หักหนีเลย ลงไปเลย
อยู่ๆก็เบรกที่จะเลี้ยว
ไอ้
มีคันรถเลี้ยวเข้า
มีรถเลี้ยวไอ้หกล้อเลี้ยว
แล้วก็ตามตูดไป
หกล้อก็เบรก คันนี้ตามมาก็ต้องเบรกไม่อยู่ก็ต้อง
คันนั้นเลี้ยวคันนี้เบรกคันหน้าเบรกคันนี้ก็เบรกตาม
เบรกตามมันไม่อยู่มันก็ต้องหักลง
หักหลบเขาถ้าไม่หักหลบก็โดนตูด
นู่นเบรกมาตั้งแต่นู่นเลยประมาณนั้นร้อยเบรก
สมมติถ้าลงนี่คือไหลลงนี่นะถ้าลงนี่วะ ถ้าลงนี่คือไหลพี่
ไม่ค่อย
อันนี้เพิ่นผ่านมาสิ สองในนี่
คุณกับ คุณกับโทรมาใครจะโทรไปหาแกเลย
คนนี้
สายสายคือเร็วใช่ไหม
ผู้ขับบอกนะ
ไม่ได้ไปดูใครโทรไปหาแกเร็ว
ยากสั่ง
เร็วพี่เราเร็วมาก
แฟนคลับแกเยอะ
เดี๋ยวขับเยอะใช่แล้วเดี๋ยวขับเยอะ โทรหาเลย
ไม่มีใครเจ็บใครนะโชเฟอร์ไม่เจ็บนะ
ไม่มีมาคนเดียว
มา
ไม่ครับไม่เป็นไร
มายักมากี่คนมากี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียว
อ๋อ
ลงลงมาดีท่อน้ำพอดีตรงนี้
อ๋อ
ท่อรถน้ำลอดพอดีตรงนี้ตรงล้อลง
อ๋อ
ติดเลย
ป๋าป๋าได้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านเจ้านี่ข้างหน้าติดบ้านหมวดนี่
ตาสุภาพ
อ๋อโอเคโอเค
โอเค พอลงนี่ได้ลงคลิปเลยนะ ลงนี่นะ ลง ยูทูบ เลยนะ โอเคสิบกว่านาทียี่สิบนาทีจบแล้วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันหลายนาทีเดี๋ยว